เดี๋ยวก็เถิบโต๊ะก่อน มีช้อน สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายที่รักสุขุสุขคน มาเด็กด้วยจ้ามื้อนี้ ก๋วยเตี๋ยวจ้าก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตก เข้มข้น กินก๋วยเตี๋ยวรอบดึกจ้าพี่น้องมีผัก มีผักหนึ่งกะละมังเนาะ เดี๋ยวเอาลงก่อน ไป มาเด้อจ้าพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวรอบดึก ไปตลาดจ้ะ จะยุ่งยุ่งหน่อยเนาะช่วงนี้ ไม่ค่อยได้ลงคลิปจ้ะพี่น้อง ไปตลาดซื้อของจ้า เส้นหมี่ หมูน้ำตก หมูตุ๋น หอนๆเลยจ้ะ ร้อนๆเลย ผัก มาดึกนะจ้าวันนี้ มีโหระพา ถั่วงอก เบิ่งย้อนหลังมาด้วยจ้าพี่น้อง ตอนนี้ก็ดึกแล้วห้าทุ่มแล้วจ้า ปิดร้านแล้วเพิ่งว่าง เลยกินก๋วยเตี๋ยวร้อนๆ ผักหนึ่งกะละมัง อืม มีเครื่องปรุง สวัสดีค่ะ ใส่น้ำตาลจ้ะ เห็นบ่จ้ะพี่น้อง ใส่น้ำตาลลงไป น้ำปลา เพิ่งซื้อมาใหม่เลยขวดนี้ ซื้อมาเฮ็ดอัน น้ำตาลเคี่ยว ใส่หนึ่งช้อน นิดหน่อย จะทำน้ำตาลเคี่ยวใส่ยำจ้าก็เลยซื้อขวดใหญ่มาจ้าพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตก เฮ็ดงานบ่แล้วแต่กินดึกแหน่จักหน่อย ขาดหยังน้อขาดพริกเลยเนาะ ไปเอาพริกก่อนนะจ้า มาแล้วจ้า เดี๋ยวพริกป่นเลยพี่น้อง พริกป่นศรีสะเกษย่างเผ็ดเลย น้ำส้มเนาะที่เขาให้มา มีน้ำส้ม มีน้ำพริกเผา ใส่น้ำส้ม ใส่น้ำปลา ไปกินบ่เนาะแกยากแท้เนาะ ทุลักทุเลจักหน่อยพี่น้อง อ๋อ เจาะตูดเลย น้ำส้ม พริกเผา น้ำพริกเผานี่ก็เผ็ดด้วยจ้ะ เผ็ดเผ็ดเลย ใส่เผ็ดเผ็ด ใส่พริกป่น พริกป่นศรีสะเกษเราจ้า ใส่หลายไปเลยได้จ้ะนี่เผ็ดแห้ง พริกเผาก็เผ็ดละ มาเด้อจ้าแซ่บๆน้ำกันเด้อจ้า ก๋วยเตี๋ยวรอบดึก ก๋วยเตี๋ยวหมู อันนี้เครื่อง เครื่องสิเฮ็ด น้ำตาลเคี่ยวเนาะ จะทำน้ำตาลเคี่ยวใส่ยำ อันนี้น้ำน้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บแล้วก็น้ำมะขามแบบขวด ก็น้ำปลาทิพทิพรส ใส่น้ำปลา ใส่น้ำมะขาม ใส่เกลือ แล้วก็เคี่ยวเนาะพี่น้อง กินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็สิเฮ็ดน้ำ ทำน้ำไอ้นี่ต่อเลย น้ำตาลเองน้ำน้ำยำเนี่ย งานยังบ่แล้วอยู่พี่น้องเอ้ย อืม อืม นั่งกับพื้นเลยวันนี้ อืม อร่อย อืม เป็นบ่จ้ะ น้ำเข้มข้น ไปตลาดสองเทื่อ งานก็ยังบ่แล้วอยู่จ้ะ ธุรกิจเสริม ทำยำ ยำลูกชิ้น อืม โอเค อืม มาเด้อจ้ะกินก๋วยเตี๋ยวร้อนๆนำกันเด้อจ้ะพี่น้อง ไปไกลก่อน อืม ลืมกระดาษทิชชู่ สิกินแล้วบ่ล่ะจ้ะพี่น้องมื้อนี้ ลืมนั่นลืมนี่เนาะ ขาดบ่ได้ เข้ามาทักทายได้นะคะ กินก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกจ้ารอบดึก กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะจ้าพี่น้อง เบิ่งย้อนหลังได้จ้าพี่น้อง หลายคนเบิ่งก็นอนนั่นแหละจ้าตอนนี้ ดึกแล้ว อืม เปรี้ยวแซ่บๆ หนาวหรือยังเนาะพี่น้องบ้านเฮา ปรุงแบบแซ่บๆพริกไม่เผ็ดแห้ง อืม หมูตุ๋น ขอบคุณมากๆค่ะที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณค่ะ ดึกแล้วพี่น้องกับเขามาให้กำลังใจอยู่เนาะจ้ะขอบคุณหลายๆด้วยจ้ะ ชามเบ้อเลยเลย แบบว่าแบบปรุงแบบแซ่บๆเผ็ดๆเลยจ้ะ เมื่อตอนเย็นกินส้มตำเนาะก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปจ้ะ หลายมื้อแล้วก็เลยมาไลฟ์สดในจักหน่อยนะจ๊ะพี่น้อง ถ้าพี่น้องอยากรู้ว่าไปซื้ออยู่ไสเนาะจ้ะปักไว้ที่ตะกร้า Shopee นะจ๊ะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์จ้ะ ช่องทางการสั่งซื้อเนาะจ้ะพี่น้อง ก็จะมีสินค้าต่างๆรวมไว้ที่นั่นหมดแล้วจ้าพี่น้อง เข้าไปสั่งซื้อได้ อืม ตับหมู อืม น้ำแดง เดี๋ยวอยู่หน่อยนึงใส่มันหมดเลยจ้ะ เผ็ดอยู่แต่มันก็อยากแบบมันอยากจวดจวดนะนะพี่น้อง มันดึกแล้วเนาะ อยากจะกินอะไรแบบแซ่บๆเผ็ดๆ อืม สัวเซตนั่นเฮ็ดนี่แล้วมื้อนี้ก็สิบ่ ตีสองพุ่นบ่จ้ะ จะทำน้ำยำเนาะ ทำน้ำตาล น้ำตาลเคี่ยวไว้ไว้ใส่ยำ มีน้ำตาลปี๊บใช้น้ำตาลมะพร้าวก็ได้จ้ะหอมๆ เผ็ดแซ่บ ยังไม่นอนทักทายได้ค่ะสวัสดีค่ะ อยู่เป็นหมู่กันพี่น้องดึกแล้ว ส่วนมากไลฟ์ก็จะเป็นดึกๆเนาะ ช่วงกลางวันเนี่ยมันบ่บ่มีโอกาสจ้ะพี่น้อง ต้องใช้เวลาแบบปิดร้านตอนดึกอย่างเดียวเลย อืม กินกับใบโหระพานี่แซ่บคัก กินตามสไตล์เจ๊คอนเฟิร์มจ้ะ พาถ้วยบักใหญ่สิหมด อืม สดน้ำก๋วยเตี๋ยวฮ้อนๆดึกๆนี่แซ่บคักอีหลีจ้ะ อืม เผ็ดๆนะ เผ็ดคักอีหลีจ้ะพี่น้อง เผ็ดจวด เผ็ดไอเนี่ย พริกเผา ใส่พริกเผาเหมือนที่เพิ่นให้มานะ เผ็ดๆแซ่บๆ ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามาติดตามรับชม กดไลค์กดแชร์ให้ขอบคุณค่ะ ทีแรกว่ากินเสร็จแล้วก็จะทำไว้นี่เลย ว่ามันดึกแล้วนะจ๊ะพี่น้อง เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวจะถ่ายคลิป ถ่ายคลิปวิธีทำไว้เนาะ ก็สิลงเป็นคลิปยาวให้นะพี่น้องเนาะ พี่น้องก็ไปติดตามเบิ่งได้จ้ะ จบจากไลฟ์นี้แล้วก็จะทำคลิปวิธีทำไว้ให้จ้ะ แต่ว่าสิเอาไปไว้ในคลิปยาวจ้ะพี่น้อง พี่น้องก็กดติดตามไว้นะจ๊ะ อิ่มแซ่บคักผักมันให้มาก กะละมัง เดี๋ยวก็จะมีวิธีทำพวกยำพวกอะไรเนาะ ก็จะทำคลิปยาวลงไปเรื่อยๆนะจ๊ะ เดี๋ยวส่วนผสมอะไรยังไงวิธีทำเดี๋ยวจะทำไว้ในคลิปจ้ะพี่น้อง ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมดึกแล้ว สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้ไลฟ์นี้เอาไว้แค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าไลฟ์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมและเป็นกำลังใจให้ ขอบคุณค่ะ ไปแล้ว สวัสดีค่ะ ฝันดีนะคะทุกๆคน สวัสดีค่ะ